เอาละครับคู่พิเศษครับฟิล์มเจอเบลครับผมการรอบชิงกันเข้าไปแล้วครับ
ตีตี ตี
มีเงิน 1,500 บาทรออยู่ครับตอนนี้จังขึ้นแท่นไปแล้ว
เป็นเหี้ยอะไรสัตว์เสียงขอโทษขอโทษ
กรรมการให้สัญญาณแล้วก็เคลียร์บอล
เดี๋ยวท่องไว้ในใจเพื่อนเสียงอย่าหาย
ว่าไงว่าไงว่าไง
หายเยอะ
อะไรนะ
นี่แท็กติกเทปอะ
<laughs> ชาวสวนเหรอ
อยากได้คานิวาลอ่ะไม่ต้องไปซื้อเสื้อเหี้ยไม่เสียให้โฟนมา
เขากำลังมอง
มาครับทางด้านฟิล์ม
บอล ทำท่าจะเปิดบอล
มาที่เดอะบอยครับ แล้วบอกก่อนแล้วคู่นี้ค่อนข้างเดือดครับเพราะว่าเป็นเพื่อนรักเพื่อนซี บัฟสุด
ต่อได้คน
<laughs> เอาแล้วเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละ
มาเลส ครับทางด้านเบลมาที่ฮาแลนด์ แล้วคืนมาวาเลสครับ แล้วแทงมาโฟเดน โอ้โหแต่อเล็กซานเดอร์โนมาสกัดไปได้ครับ
เดบรอย
โบเวเด้ครับมากุนกัน
กุนโดกัน
แล้วมาที่ฮาแลนด์เหมือนกันครับแล้วแทงมาเควินเดอะบอยครับเรียบร้อยครับ1-0ครับ
ไก่บีลูกแรกครับบอกเลยอร่อย เฮ้ยเสียง
คลีน
ไปไหนเฮ้ยลูกศิษย์
คลีน
ผู้นำตัวจริงแหละครับ
ลูกศิษย์ ลูกศิษย์เสียงไปไหน
ทางการกระตุ้นทีมแล้วก็ยิงประตูแบบนี้
ก็เป็นลูกสำคัญที่มาจากคนสำคัญของทีมนะครับ
จัดให้ เดี๋ยวกูจัดให้เลย
โอ้โหเอาละครับแล้วดูเหมือนจะมีการบัฟกันนิดนึงครับคู่นี้
ประตูแรกของเกม
ทำส่งวาดไกลเหรอไอ้สัตว์
เอาแล้วครับมาแล้ว
จอคันเซโล
ทำทรงแอคเหรอ
มาเรส
ยอดเยี่ยมมาก มีบอลให้กับเพื่อน
ฮาแลนด์
เอาละครับ
ยัดเข้าไปได้เลย
มาเลส คืนมาเดอะบอยครับแล้วเดอะบอยจะไปเองแล้วเจอเดอะบอยเหมือนกันครับ
เฮ้ยเอา
โอ้โหแล้วส่งพลาด มาที่เจ้าครับตอนนี้
ปุ่มวิ่งกันแทบจะไม่กดแล้วเดี๋ยวคอยดูดิ
กองหลังจัดการได้
ถ้าไม่ได้ถึงมือ
เอาแล้วครับแล้ว
เรียบร้อย
ฮาแลนด์
ฮาแลนด์ชี้แล้วเดอะบอยโอ้ใจเย็นอยู่ครับทางนั้นฟิล์ม
ฮาแลนด์
โอ้ยอุ้ย เหี้ยอะไรวะ
โฟเดน
โอ้โหโฟเดนพลิกสวยครับลูกนี้ทางด้านเบลครับ
วิ่งไม่กดจริงว่ะบอ
อเล็กซานเดอร์อาร์โน กุนโดกัน
เอาละครับ
บอแม่งอ่านข่าวเลยว่ะ
ฮาแลนด์
เฮ้ยโอ้
สกัดได้แบบแม่นยำ
อุ้ยเราแทงมาโอ้โหคิมมินแจเบรกไปได้ครับถ้าไม่เบรกนะน่าจะมีลุ้นครับทางด้านเบล
ฮาแลนด์ วาเวเด
มาที่เดอะบอยครับทางด้านฟิล์มแล้วเหมือนพลาดครับลั่น
จ่ายทั้งช่องเลย
มาเรส
ไม่แบบ
เรียบร้อย
ยังเคาะๆอยู่ครับเบลพยายาม
โอ้โหดูทีมเวิร์กของทั้งคู่
เจาะกองหลังของฟิล์มครับ
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้
เห็นแล้วครับมาที่โฟเดน
โฟเดน
กระชากโอ้แล้วได้เปิดด้วยโอ้โห
ได้ครอสแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
แต่คุกคีกันอยู่ครับมาครับ
หัวบอล
มาที่เดอะบอยและแทงมา แล้วเห็นเพื่อนชี้แล้วส่งมาครับเพื่อทัดมา ฮาแลนด์โอ้โหจะยิงเองครับแต่ว่าโดนสกัดไปได้ครับเอาละสวนไวเลยครับทางด้านเบล
ฮาแลนด์
มาเดอะบอยครับ
เล่นเหมือนเดิม
โอ้ย
เขาถูกแย่งบอลไปแล้วครับ
เก่งทั้งคู่ครับ
นี่สินะที่เขาเรียกว่าความเงียบมันน่ากลัวเนี่ย
<laughs> ตอนนี้เงียบกันทั้งคู่ครับ
กดดันมากกว่าแม่งอย่างเวลาแม่งเงียบอ่ะ ตอนเดียวอ่ะ
โฟเดน
โอ้ย
อุปาเมกาโน่
พอกูพูดอย่างนี้เผลอหลุดยิ้มนะเบล
ไม่ได้เล่นมันจะพูดอะไรก็ได้เลย
ด่า
ใครเนี่ย เอ้ยโอ้โหเป็นไร
ต่อบอลได้ดี
ไปครับมาที่ฮาแลนด์ โอ้โหจะแทงให้เดอะบอยคืนครับแต่ว่าติด
เงียบเหรอ
มาเลส มาเลสเลี้ยงมาอยู่ครับแล้วรอเพื่อนเติม
ตัวเย็นนี่มัน
อุ้ยแล้วฟาวหรือเปล่าอ้าวเรียบร้อยครับกรรมการชี้ เอาแล้วครับจุดโทษครับใครจะเป็นคนสังหารเอาแล้วโฟเดนครับยิงเลยยิงโอ้โหแต่เซฟไปได้เอาแล้วได้ซ้ำโอ้โห1-1ครับเบล โอ้โหยังได้นะครับเบล ตึง
แล้วแม่งยิ้มเรียนมันก็โดดเรียนอ่ะ
แบบนี้ไม่เหลือแล้วครับอยู่ที่ถึงเวลาแบบนี้ด้วย
มันแบบมีแบบเช็คค่าหัวใจได้ก็อาจจะ แบบในของ
น่าตึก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 อะครับจังหวะนี้อะดรีนาลีนสูบฉีด อะไรครับ ดึงมาเดอะบอยเห็นแล้วทางบนครับ มาเลส โอ้โหแล้วโยกมา แล้วเลือกปั่นหาย ไปไหนก็ไม่รู้ครับใช่ครับเพื่อนบุม ครับแล้วต่อครึ่งหลังครับ
เราพร้อมแล้วที่จะเริ่มครึ่งหลัง
มาที่
ส่งขึ้น
ตอนนี้บอลอยู่ที่กุนโดกันครับมาที่โฟเดนครับ
กุนโดกัน
ชิวอยู่แล้วครับทางด้านฟิล์ม
จอคันเซโล ส่งไปมา
เดอะบอยครับมาที่กุนโดกัน เบลยังไงเบลเลือกปั่นโอ้โห
พุ่งปัดออกไปได้
ทำไมกลางโลก
ยัดมา
ตัวอะไรวิ่งมา
เข้าโคตรริมไปแล้ว
เฮ้ย
โฟเดน
เข้าโคตร
เฮ้ย
แล้วแทงมาลูกนี้สวยมากครับเดอะบอยเลือกจบเองนะครับโอ้โหไม่ยอม
เว้ยกูพยายามแก้มันอยู่มันก็ไม่หาย
ถ้าส่งข้างล่างนี่จะมีลุ้นกว่านี้ครับ
นี่ส่งได้เหรอก็กูเห็น
โอ้ยเย็ดแม่วิ่งตามหลังสองช่วงตัว
<laughs>
กูแก้มันหลายรอบแล้วเว้ยมันไม่หายบอก
ใช่เหรอเมื่อกี้ต้องกดแทงเหรอ
กดแค่สามเหลี่ยมทีเดียวก็ได้แล้ว
เมื่อกี้ได้เลยเหรอ
ใช่วิ่งมา
ฮาแลนด์
ต้องบอกผมเลยนะครับ
เรื่อยๆแหละ2-1
โฟเดน
มั่นใจตัวเอง
โอเคถ้าเล่นแล้วคิดว่าจะแพ้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ต้องเล่นหรอก
พูดนะ
เรียบร้อย เควินเดอบรอยส่งบอลให้เพื่อนได้คมกริบเลยครับ
ให้เกียรติหน่อยบูมให้เกียรติหน่อย
จังหวะเข้าปะทะได้ดีมาก
เดอะบอยครับมาที่ฮาแลนด์
เบลมันทำบูแมนซีแล้วมันเล่นเสื้อแมนซีเลยเหรอ
โอ้โหแล้วแทงมาฮาแลนด์โอ้โหแล้วแทงมาโฟเดน มาดิมาดิ มาดิไปกันต่อ
คู่ต่อสู้แย่งบอลไปครองได้
อีกคนนึงไม่เงียบเลยมา
เอาเด้เดอะบอย
อ่ะ
วาเวเด้
ก็คุยกับกูอยู่
เออเงียบ จัดอ่ะ
พาบอล
เมม แล้วปั่นโอ้โห
ยาอ่อน เงียบนึกว่าบวก8มั้งสัตว์ นึกว่าบวก8มั้ง
ฮาแลนด์
เดอะบอยครับ
ต้องลองเลย
แล้วเป็นฟาวครับ ทางด้านของฟิล์ม มาเบล
จริงเบลพลาดช็อตนี้ได้วะ
แทงเอ้ยส่งสั้นครับขออภัย ไม่รู้ เดอะบอยแล้วปั่นโอ้โห
ไม่มีโอกาสอีกแล้ว
ก็ลองเหมือนกันก็ลอง
วาเวเด้ เล่นได้ดี เรียบร้อย
อุ้ยโอ้
โฟเด
เล่น มาที่เอาเลยครับแล้วแทงมาฮาแลนด์โอ้โหแต่กองหลังของฟิล์มเยอะมากครับ
สงสัยได้ว่าเป็นฟรีคิก
จาน
โอ้ย
เฮ้ยอะไรมาเนี่ยโอ้โห
ยิงอย่างกับเยี่ยว
โอ้โหบัฟไปครับยิงยังไง เยี่ยวครับผม โอ้ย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 เอาเบลยังได้อยู่ครับมาที่เจ้า
เสียการครองบอล
ก่อน มาที่โฟเดนครับมาที่เอาเลยพลิกมาสวยครับแล้วจะจบเปล่า
เจ้าได้
นี่โกจับไปได้ครับ เอาละครับทางฟิล์ม
90 นาทีแล้ว
สวนมาแล้วครับฮาแลนด์แล้วโอ้โห ไม่ยอมส่งครับมาส่งนะ สวยอุ้ยฟาวหรือเปล่าโอ้โหกรรมการชี้ครับเรียบร้อยลูกโทษ
แตก
เอาแล้วครับ
ล้วนๆเบลเพื่อน
เอาแล้วครับใครจะเป็นคนสังหารลูกนี้ครับเป็นฮาแลนด์ครับ แล้ว ยิงขวาเรียบร้อยครับ2-1ครับทางด้านฟิล์มขึ้นนำครับ
เบลเพื่อนไม่เสียบอลโง่ตรงกลาง
สนุกมันและทำเยี่ยมมาก ไล่ตามมา2-1 คืนบอลให้กับเพื่อน
ที่เอาเรสครับ
เดบรอย
The Boy มาที่ฮาแลนด์เบลพยายามจะตีเสมอได้หรือเปล่าครับอุ้ย ยังไงแล้วเดอะ
เฮ้ย
โอ้โหยิงออกไปครับอูน่าเสียดายมากครับทางด้านเบล
เฮ้ยโกเฮ้ยแอนเด
เอาเหี้ย
เอาแต่
อร์สันมึงมาวิ่งทำอะไรตรงนี้แอนเดอร์สัน มึงมาวิ่งทำเหี้ยอะไร
เป็นโกปัดเหรอ แล้วเปิดมายังไง
แอนเดอร์สันมง
ฮาเลน
ยังไง
ป่า
โอ้โหแล้วจบเป็นที่เรียบร้อยครับ2-1เอาละครับมาที่เกมที่2ครับทางด้านคู่
เกิน
ฟิล์มเบลครับผมเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอีกแล้วครับ
เบสดูดิมันถอดใจอะไรขนาดนั้นวะเพื่อน
การให้สัญญาณแล้วก็เคลียร์บอล
โอ้ก็กูเห็นที่มึงเล่นไงเบลอะถ้ามึงฟอร์มแล้วกูก็ไม่ไหวอะกูก็หลับอะ
มาเรส
มาที่โอ้
ไม่น่า
โอ้โห
โห
ทำได้
ฟาวอีกไอ้เหี้ย
แค่ฟรีคิกเท่านั้น
เดี๋ยวเริ่มใหม่เลยนะ
มาครับเบลได้เขี่ยครับ ได้ส่งขอไป
โตน
ล้ำแล้วจาน
<laughs>
ล้ำ
เรียบร้อย
เฮ้ยล้ำ
เดอะบอยครับมาเลยครับมาที่ฮาแลนด์ส่งคืนมาเลส
ล้ำนะเบล ล้ำนะ
แล้วหลอกดึงมาสวยครับแล้วได้จบ แต่ติดครับ
ไม่มีปั่นกงปั่นไกลเลยเว้ยเบลปกติ
ไม่ไหว
โอ้โหแล้ว
ไม่ไหว
โอ้ย
แรงจังวะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ลอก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 ใจ
ที่ เอาเลยครับมาที่กูดูก่อน
ว่า
The Boy ครับ The Boy
เฮ้ยเฮ้ยเสริมหน้าเอา
โอ้โหแล้วจะส่งคืนให้ The Boy ครับจะติด มาครับเกมสวนกลับทางด้านฟิล์มยังไง มาที่กุณกันนอนครับ
กุนโดกัน
กุณกันเห็นแล้ว ล็อกอยู่มาที่ฮาแลนด์ครับ
บอลบุกขึ้นหน้า
โอ้ยไม่ล้ำ
หยุดเกม
โอ้ย อ้าวล้ำห่วย
ผมผู้ช่วยจึงว่าล้ำหน้า
ล้ำหน้าครับ
เฮ้ย ล้ำ
เรียบร้อย
ล้ำ
ฮาแลนด์
อุ้ย
ล้ำแล้ว
โอ้ย
แม่งเบียดกูเด้งมาหาบอล
เบียดเด้งเลยอ่ะ
กุนโดกัน
เอานี้ไปอีกอะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเบลแม่งเข้าบอลแน่นจัด
ส่งไปมา
เกาคันเซโล
มาที่มาเลยครับ
รับทั้งคู่อ่ะ
คิมมินแจ เป็นจังหวะที่เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น
อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์
การจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง
อืม สวย ยังไงเดอะบอลถึงหรือเปล่าแล้วถึงและได้จบเรียบร้อยครับ1-0ครับฟิล์ม สวยครับเก่งทั้งคู่
ต้อง
ไม่
ครับ
เดียวครับแค่
ตบมือดังไปเปล่า
ยิงผ่านผู้เสาตูเท่านั้นก็พอ
ต้องเป็นผู้เล่นที่มีความมั่นใจสูงมากจริงๆเท่านั้นแหละครับถึงจะยิงลูกแบบนี้ได้
อืม
ประตูแรกของเกมนำ 1-0
เอ้ย ที่หาแล้วครับ
เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้
เฮ้ย
ฮาแลนด์
ส่งอะไรอ่ะ
มาแล้วฮาแลนด์แล้วอุ้ย กุนเดียวกัน กุนเดียวกัน กุนเดียวกันแทง
โอ้ยทำไมไม่ส่งหาแลนด์วะ
เออ
เก็บลูกไม่ได้เสียกันครองบอล
โอ้ย เจ้าครับ เดี๋ยวค่อยๆขึ้นเกมครับ แต่ติดกุนเดียวกันครับมาครับส่วนของฟิล์มครับ The Boy อู้จะมาเองครับแต่โดนกุนเดียวกันเบียดไปเหมือนกันครับ ขอเลยครับมาที่โฟเดน คืนมา
วาเวเด้
เฮ้ยนักเตะเป็นเฮียอะไรกันวะ
เอาละครับเริ่มมีแล้ว กุนเดียวกันครับ
เริ่มมึงเอาจุดแข็งของมึงมาเล่นจังหวะต๊อกต๊อกของมึงอะ
ที่ ฮาแลนด์ล็อกอยู่แล้วก็ส่งมาที่ฮาอุ้ย
บังบอลอะไรเงี้ย
ว่าตอนนี้กูต้องทำก่อนแล้ว
เกาคันเซโล
มาที่มาเลยครับ The Boy
ยิงเล็งยิงส่งพลาดเบล
โอ้ย
เลสมาที่มาเลสครับ
พยายามหาโอกาสแต่มันไม่ง่าย
The Boy ยังยึกอยู่แล้วโล่งโล่งเรียบร้อยครับ1-1ครับเบลมาแล้วครับเบล
เอารุ่น
ตีเสมอครับ
วอทักปึ๊บเขาจัดให้เลยอ่ะ
ต้องเร่งแล้วอะ อาจารย์ว่าไง สไตล์เราอะ
เดิม
เอ้ย
บางไปบางมาพลิกไปพลิกมา
โอ้ย เอา
ดู
โอ้ยเอาแล้วครับแล้วเบล กดดันยังต่อเนื่องครับ
สนามเขา
ทำเหี้ย
กุนโดกัน
ครับ The Boy
เป็นการเล่นที่เหนือชั้นกับเพื่อนร่วมทีม
ไอตัวนี้ออกข้างไม่ได้พี่
เฮ้ย
แหมแล้วมีโค้ช
โฟเดน
คอยช่วยอยู่ทางด้าน ทางใน Discord นะ
ฮาแลนด์
เอาแล้วครับมาครึ่งหลังแล้วครับตอนนี้ยังสกอร์1-1อยู่นะครับ
เราพร้อมแล้วที่
ก็คือถ้าเบล ไม่ชนะเกมนี้ฟิล์มก็จะขึ้นไปชิงกับจังเลยนะครับ
กุนโดกัน วาเวเด้
โอ้แล้วเดอะบอย
โอ้เหี้ย บอลแม่น
อุ้ย
กุนโดกัน
อืม อืม
อยู่ไหมมันมาเลย
อืม อืม
ฮาแลนด์
เอาแล้วครับ สวยครับ
นี่เขาปวด
อุ้ย มินแจ
รอ
เฮ้ยมาดิอ่ะมาดิอย่าเข้าอ้วนมาดิ เดี๋ยวกู
วาเวเด้
เด้ มาที่กุลกันโอ้ยโอ้โหแล้วส่งพลาดเลยครับเอาแล้วตัดมา
ทีเนี่ยตอนนี้ต้องแดกนะทันทีน่ะ
มาดิ
แล้วตอนนี้บอลอยู่ที่คิมมินแจครับมาที่คิมเดอะบอยส่งมาไปได้แล้วส่งคืนเดอะบอยแล้วปั่นลูกนี้โอ้โห
ปั่นบาดแต่ว่าไม่น่าลองเลยเฮีย
เอาแล้ว ทุ่มพลาดครับยังไง แล้วโลช็อตโอ้โห เอาจากบอลไปได้แทรกมาได้โอ้โหแล้วออกหลังไปเลยครับโดนเบียด
ยิ่งแรงแล้วนะแต่แม่งไม่เข้าอ่ะ
จอคันเซโล
กำลังจะลงมาที่เดอะบอย อะไรนะครับ
เขาพลาดแล้ว
เบลกลางมันแน่นนะริมเส้น มันก็ส่งได้
อุ้ย
เฮ้ยอีลิกเทนฮ
ไอ้เทนฮักสวนมา
เควินเดอบรอยน์เลสแย่งบอลกลับขึ้นมาได้
ค่อยๆค่อยๆอย่าเพิ่ง
ชิวชิวเอาแล้วฮาแลนด์อุ้ย เฮ้ยแต่ ยังได้อยู่
วาเวเด้
เฮ้ย โอ้โห
มึงไม่คิดจับก่อนหรืออะไรเลยอ่ะ
น้ำอ่ะ ใครทันครับอุ้ย แล้วมาเลทันครับ
ทักษะนี้ยกบอลได้ถูกจังหวะจริง
มาที่ฮาแลนด์
ค่อย
เปิดทัสมายังไงครับ
ๆโอกาส
เพื่อนเติมมาแล้วเดอะบอยถึงไหมโอ้โหได้โมงด้วยครับแต่
เหนียวจัด
เป็นการบุกที่น่ากลัวหยุดโดยการทำฟาวล์
อ๋อทำฟาวล์เขาเป็นฟาวล์ไปครับ ฟาวล์อะไรวะ ไม่ได้ครับมาที่เดอะบอย แทงขึ้นมาฮาแลนด์ครับฮาแลนด์แทงมาเดอะบอย แล้วมาฮาแลนด์โอ้โห
ฮาแลนด์วิ่งโง่จัด
วิ่งกลับมาแล้วไอ้
น่าจะเป็นการทุ่ม
กูส่งช้าเหรอเมื่อกี้
เดวิส
ช้าด้วยแหละตัวมันช้า
คุณกันครับ
ส่งไปมา
โอ้แล้วโยน โอ้โหได้โหม่งนะครับแต่ว่า ตรงตัวผู้รักษาประตูครับน่าเสียดาย เอาละครับฮาแลนด์วิ่งแล้วแล้วแทงมายังไงครับยังรอเพื่อนอยู่แล้วขึ้นมาโฟเดนครับมาที่กุนกันครับแล้วแทงมาลูกนี้ฮาแลนด์ล็อกมาแล้วขึ้นมากุนกัน มาที่เอาเลยครับ มาที่เดอะบอย ยังยื้ออยู่ครับมาที่เจ้าแล้วเจ้าจบ จบไม่ได้ครับ
ซื้อเสื้อที่เกี่ยวกับ คอลเลคชันฟีฟ่า
พวกเขาบุกหนักเพื่อที่จะทำประตูให้ได้
ไอฟิล์มแม่งเล่นเน็ตได้
อเล็กซานเดอร์อาร์โนล เราเข้าสู่นาที
แทงมาสวยครับทางด้านฟิล์มมาที่เดอะบอยเหมือนกันครับ บอยเห็นฮาแลนด์แล้วจะเปิดโอ้โหแต่ไม่ได้ครับติด
เฮ้ย
ได้เปิดมุมครับฮาแลนด์เหมือนจะเจ็บนิดนึงครับเมื่อกี้เห็นแบบ
งานที่ดีของผู้รักษาประตู
เอาแล้วครับ แล้วเบลเตะยาวมา แล้วหม่งมา เดอะบอยคือมาเลสมาครับแล้ว มาที่อัลวาเรสแล้วยังไงดึง ล็อกโฟเดน ล็อกอยู่แล้วมาที่อัลวาเรส แล้วมาที่ฮาแลนด์แล้วมาที่โฟเดนแล้วปั่นเรียบร้อยครับ2-1ครับ เบล ของแท้ครับ ไปกันต่อครับ
นี้ก็ขึ้นอยู่กับการรักษาสกอร์แล้วครับที่จะนำชัยชนะมาให้พวกเขา
เอาละฮาแลนด์
อาจจะเป็นประตูแห่งความทรงจำของเขาเลยนะครับเป็นประตูอันล้ำค่าของทีมเลย
เอาละครับแล้วฟิล์มจะเอาบ้างโอ้โห โอ้แล้วทดโอเคแล้วเป่าเลยครับกรรมการครับ2-1ครับเบลชนะไปครับเกมนี้ครับมาครึ่งหลังครับ
ทำให้ดู
ได้โอกาส
วาเวเด้
คุณกัน
โอ้ หลังรอยเหี้ยอะไรไปอยู่หน้ากรอบไปอยู่ในกรอบอะ
โอ้เวเด้ครับ
เดวิส
อู้
หมดแล้ว เป็นการเล่นที่เหนือชั้นกับเพื่อนร่วมทีม ลูกทุ่ม
มาเรส ฮาแลนด์
เป็นวิธีที่แย่งบอลกลับมา
มินแจครับมาที่ วอลเวเด้
ส่งอะไรอ่ะ
โฟเดน
ทำท่าจะเปิดบอล
อุ้ยอ้าวแล้วฮาแลนด์มาแล้วครับทางด้านเบลครับ3-1ครับ เอาแล้วครับ
เล่นได้ดีมากเป็นประตูที่
ตีไข่แตกมาแล้วครับทางด้านเบล
โวยกองหลังเลยแหละครับปล่อยให้หลุดมายิงแบบนี้ได้ยังไง
ทำประตูไล่มาได้3-1
กดกับเพื่อนครับ
คุณกันครับ มาที่โอ้โหแล้วติดครับมาที่อวเลสครับเบล ทำชิ่งอยู่ครับ มา ขึ้นมาเดอะบอยแล้วเดอะบอยให้ฮาแลนด์มาขึ้นมา อาวาเลสรอเพื่อนอยู่แล้วส่งมาเดอะบอยแล้ว
อันนี้ ชิ
เสียการครอบครองบอล
โอ้ย
เดอะบอย
แล้วฟิล์มมามืดนี่ว่าแบบชนะรัว
กุนโดกัน
ฮาแลนด์
โอ้ยโอ้
นกฟีนิกซ์อะตายแล้วเกิดใหม่
มาที่โฟเดน
ดูดิว่า
เดบรอย
กว่าจะได้บินยึดแม่พยุงจะล้มเองอยู่แล้ว
ฮาแลนด์
ครับ
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ต้องเซ็นเซอร์แน่เลยว่ะ
ฮาแลนด์
พาบอลบุกขึ้นหน้า
โอ้ย
ทำไมเขาเงียบจัง
ฟอร์มดูไม่ได้
ยอมยังเบล
สำหรับผู้รักษาประตู
และ4-1มาแล้วครับ
ยอมยังไม่ทันแล้ว พูดเลย
โอ้โหแล้วฟิล์มถามเลยครับว่าเบลยอมหรือยังครับมันไม่ทันแล้วครับแหม เอาเรื่อง
สูงไม่พอ
แล้วเบลพลาดด้วยครับ
ผ่านแล้ว
เอาละครับฮาแลนด์จะแทงแต่ไม่ติดครับ แต่ไม่ติดคืออะไรแต่มันติดครับ
กุนโดกัน
ฮาแลนด์ มาที่เดอะบอย มาที่ฮาแลนด์ อู้แล้วยิงครับโอ้โหแต่ยังยิงได้อีกเหรอ
เหี้ย
ตัวโคตร OP
ไม่มีปล่อยอ่ะซัดทุกมุมมาดิ
เดอะบอยบอกโคตรใจร้ายอ่ะว่างๆ
ฮาแลนด์โกงจริงครับ
ผู้รักษาประตู
โอ้ย อุ้ย แล้วมาเลสมาแล้วครับ มาแล้วอุ้ยแล้วผ่านละเล็กมาแล้วครับ ยังไงแล้วมาที่เอาเลสแล้วยิงโอ้โหแต่ติดครับ
สวยจัด รู้อยู่แล้วเพื่อน
โอเมกาโน่ครับ
ไม่ทันแล้วมั้งไม่น่าทันแล้วมั้งริมเส้นอ่ะน่าต้องไปตาหน้า
ปีหน้า
กุนโดกัน
เป็นที่อะไรตกรอบแรกไม่มี
ใครตกรอบแรก เดี๋ยวใครตก
ตกก่อนกู
ใครตกรอบแรกกูว่าบูมปะเนี่ย
เอาละครับฮาแลนด์โอ้โหไม่ยิงครับแต่เป็นส่งแทนใจกว้างไปหน่อย เอาละครับทดเวลาบาดเจ็บ2 นาที ยังไงครับ ฮาแลนด์
ซัดให้เพชรจบปะ
มาดิมาเลส
ตกรอบนี้อ่ะมึงตก
มึงตก เรียบร้อยครับจบไปเรียบร้อยครับฟิล์มขึ้นไป ชิงกับจังครับผม